ในประเทศไทยณวัดพระบรมธาตุตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอได้รับความขอบคุณ จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและผู้มีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขอบพระคุณงบประมาณจากงบพัฒนาจังหวัดของ อุตรดิตถ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอบพระคุณงบประมาณสมทบ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอบพระคุณ งบประมาณสมทบจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เราต้องอยู่ในหลังคา
การ กีฬาแห่งประเทศไทย ขอบพระคุณงบประมาณสมทบ ของเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง ขอบพระคุณความร่วมมือ ของภาคส่วน ทั้งหัวหน้าส่วนราชการ ราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจต่างๆทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการ ขอบพระคุณท่านอำเภอทั้งเก้าอำเภอในการประสานงาน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขอบพระคุณกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่น ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบพระคุณ มหาวิทยาลัย สถานศึกษา ต่างๆในจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอบพระคุณกำลังพลจาก มณฑลทหารบกที่สามสิบห้า กองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบค่าย พระศรีพนมมาศและขอบพระคุณพี่น้องคณะศรัทธาสายศรัทธาทุกสายศรัทธา ขอ การปฏิบัติบูชาของเราท่านทั้งหลาย จง หนุนช่วยให้เราท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ สัพพพุทธานุภาเวนะ ขอพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ปวงแห่งพระพุทธ สัพพธรรมานุภาเวนะ ขอพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ปวงแห่งพระธรรม
โอ้สุดยอดเลย
สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอพลาอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงแห่งพระสงฆ์
งานใหญ่นะครับ
จงดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัย ทุกท่านทุกคนสาธ
สาธุ
ุ
สุดยอด ผ่านพ้นไปด้วยดีครับวันนี้ งานอัฐมีบูชา ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบพระคุณพี่น้องช่างเที่ยว เครือข่ายสายบุญทุกคณะ
ที่วัดพระบรมธาตุทุ่ง